สวัสดีครับ การจัดอันดับโลก World Ranking ล่าสุด ณ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจบรายการ ยู เค Championship สองพันยี่สิบสาม แชมป์ได้แก่รอนนี่ โอซูลิแวน รับคะแนน สองแสนห้าหมื่น คะแนน รวมเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คะแนน ทำให้อันดับคงเดิมอยู่อันดับที่หนึ่ง รองแชมป์ได้แก่ติงจิ้นฮุย รับคะแนน หนึ่งแสน คะแนน รวมเป็น สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนน ทำให้อันดับเลื่อนขึ้นมาจากลำดับที่ สิบเจ็ด มาอยู่ลำดับที่ สิบสอง เรามาดูสรุปอันดับคะแนน World Ranking ล่าสุด อันดับหนึ่ง คงที่เดิม รอนนี่ โอซูลิแวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คะแนน อันดับสอง คงที่เดิม จัดทำ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คะแนน อันดับสาม คงที่เดิม ลูก้าเบเซล แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คะแนน อันดับสี่ คงที่เดิม มาร์ค อัลเลน เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คะแนน อันดับห้า คงที่เดิม มาร์ค เซลบี้ หกแสนสามหมื่นสี่พัน คะแนน อันดับหก คงที่เดิม นิว โรเบอร์สัน สี่แสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อย คะแนน อันดับเจ็ด คงที่เดิม ชอน เมอร์ฟี่ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คะแนน อันดับแปด ขึ้นจากอันดับเก้า มาร์ค เจ วิลเลียมส์ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คะแนน อันดับเก้า ลงจากอันดับแปด ไฮเลนวินสัน สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน คะแนน อันดับสิบ ขึ้นจากอันดับสิบเอ็ด จอห์น ฮิกกินส์ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คะแนน อันดับสิบเอ็ด ลงจากอันดับสิบ อาลีคาร์เตอร์ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน คะแนน อันดับสิบสอง ขึ้นจากอันดับสิบเจ็ด ติงจิ้นฮุย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนน อันดับสิบสาม ขึ้นจากอันดับสิบห้า ชางอันดา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน คะแนน อันดับสิบสี่ คงที่เดิม โรเบิร์ต มิลกิน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบห้า ลงจากอันดับสิบสอง แบร์รี่ ฮอว์กินส์ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนน อันดับสิบหก ลงจากอันดับสิบสาม แจ็ค ลิซอสกี้ สามแสนเจ็ดพัน คะแนน ส่วนอันดับโลกของนักสนุกเกอร์ชาวไทย อันดับ ยี่สิบสี่ คงที่เดิม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับ สามสิบแปด ขึ้นจากอันดับ สี่สิบ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ขึ้นจากอันดับ หนึ่งร้อยสิบเก้า น้องมิ้งค์ สระบุรี ณชรัตน์ วงศ์หฤทัย ห้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คงที่เดิม วิทคิวเฮาส์ มนัสวิน เพชรมาลัยกุล ยังไม่มีคะแนน อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คงที่เดิม ใบพัด ศรีราชา สิริภาพร นนทคำจันทร์ ยังไม่มีคะแนน โปรแกรมต่อไปเป็นการแข่งขันสนุกเกอร์ รายการสนุกเกอร์ชูตเอาท์ สองพันยี่สิบสาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ หกถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวอนซีอารีนา เมืองสวอนซี ประเทศเวลส์ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง คริสเวคริน เอาชนะจูเลียนเลกเลิร์ด หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อศูนย์ แต้ม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้ม คริสเวคริน เงินรางวัลแชมป์ ห้าหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ สองหมื่น ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ รายการนี้มือท็อป สิบหก ที่ไม่ได้ลงแข่งขัน รอนนี่ โอซัลลิแวน จัดชัม มาร์ค เซลบี้ ลูก้า เบเซล ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทยลงแข่งครบ ห้า คน เริ่มจากวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสาม มาร์ค เดวิส พบใบพัด ศรีราชา สิริภาพร นนทคำจันทร์ เวลาตีสามสิบห้า วิทคิวเฮาส์ มนัสวิน เพชรมาลัยกุล พบมอสตาฟา ด็อกแฮม วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาตีสอง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบหลิวฮองยู เวลาตีสี่ครึ่ง แอนโทนี แฮมิลตัน พบมิ้งค์ สระบุรี ณชรัตน์ วงศ์หฤทัย เวลาตีสี่สี่สิบห้า หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบอเมด อาลี เอลซาเยต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ